เอางี้แล้วกันผมอยากให้ดูภาพนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า มันน่าสนใจเรามาคุยกันตรงนี้ แนวโน้มด้านต่างๆเนี่ยมันโถมลงมา เป็นแนวโน้มของโลก เป็นแนวโน้มซึ่งเป็นปัญหาของไทยเองและเป็นแนวโน้มที่เป็นทั้งไทยทั้งโลกเหมือนกันเลย นะครับ ที่มันโถมเข้ามา ขณะที่ศูนย์ เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงซึ่งโรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับเราก็มีความสัมพันธ์กับหน่วยงานอื่นอย่างที่อาจารย์เล่า ด้านหนึ่งก็อยู่ในระดับของกระทรวงใช่ไหมอยู่ในระบบเราอยู่ในระบบระบบมันก็มีกระบวนการของมันมีกลไกในการเดินของมัน นะครับอย่างเดียว ซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าทั้งระบบจะมาสนใจเรื่องนี้ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงชุมชนก็เหมือนกัน ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนมันแยกกันไม่ออกอ่ะมันต้องเอาไปเกี่ยวพันกัน โดยเฉพาะถ้ามาฟังอาจารย์เล่าถึงเรื่อง เออและเกษตรอะว่าไงกระทรวงเกษตรกระทรวงมหาดไทยว่าไงหรือกระทรวงอื่นๆก็เหมือนกัน ที่น่าจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ นะครับมีงานกับชุมชนยังไงสื่อยังไงหรือหน่วยงานอื่นๆยังไงอันนี้ก็น่าคิดอยู่เพราะว่า เราไม่ได้อยู่โดดๆเราอยู่ร่วมกับหน่วยงานอื่นเราอยู่ร่วมกับผู้คนอื่น นะครับ ซึ่งทุกคนก็จะพูดเหมือนกันหมดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเราจะเห็นโฆษณาจากอะไรครับจากหน่วยงานโน้นหน่วยงานนี้นะ นะครับลงมาเป็นประจำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแต่ว่าพอลงไปเคลื่อนไหวลงไปทำเนี่ยมันมีตีความไม่เหมือนกับเราทำยังไงดี อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่เราคุยกันทีนี้ สิ่งที่มัน ผมสนใจและผมก็ดีใจที่อาจารย์ได้ สะท้อนออกมา ก็คืออย่างนี้ นะครับผม ใช้แบบเมื่อเช้า เส้นแนวตั้งเนี่ยเป็นว่าในเรื่องความสามารถ ของ ศูนย์การเรียนรู้ความสามารถของ อาจารย์ซึ่งเป็นแกนนำของครูของบุคลากร นี่เส้น แนวตั้งแกนที่เป็นแนวตั้ง แล้วก็เส้นที่มีแนวตั้งก็เป็นเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเป็นโจทย์ให้เราต้องแก้ไขที่ท่านอาจารย์เขียนกันขึ้นมานี่แหละ นะครับ ส่วนแนวนอนเป็นเรื่องของกาลเวลาสมมุติว่า เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งโครงการเริ่มไอ้จริงแล้วเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมีหลายๆกลุ่มก็เริ่มแต่เริ่มเรื่อง ศูนย์การเรียนรู้ซึ่งเป็นโรงเรียนเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องแนวคิดเนี่ยนะครับสมมติเราเริ่ม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับแล้วเราลองมาดูนี่คือเส้นกราฟเส้นกราฟนี่คือเส้นปัญหานี่เป็นปัญหาเรื่อง สมมติว่านี่เรื่องคือสิ่งแวดล้อมปัญหาสิ่งแวดล้อมมันก็ขึ้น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 ไม่ยอมจบนะครับ ปัญหาเรื่องของ การใช้พลังงานมันมีขึ้นมีขึ้นแต่แนวโน้มอาจจะเริ่มลดลงเพราะคนเนี่ยเริ่มฉลาดขึ้นในการใช้พลังงานรู้จักการพลังงานรู้จักการใช้พลังงานทดแทนนะครับ ขณะเดียวกันปัญหาสมมติว่าอีกปัญหาหนึ่ง เป็นปัญหาว่าด้วยเรื่องอะไรครับ เรื่องของบริโภคนิยมวัตถุนิยมดูแนวโน้มแล้วกระแสมันแทบไม่ลดเลยผมไปเยอรมันมานะครับไปยุโรปมาเราก็เห็นกระแสชัดเจนโอ้โหกระแสของ ธุรกิจการตลาดนี่มันแรงจริงๆทุกอย่างเป็นเรื่อง marketing หมด marketing มันคุมหมด นี่สมมุติว่าเป็นกระแสเป็นโจทย์ที่ท้าทายเราเป็นแนวโน้มที่ท้าทายเรา ที่เราลองมาดู ความสามารถในการรับมือของเรา นะครับ สมมุติว่าถ้าเรายังเดินแบบเดิมๆใช้ความสามารถขนาดเดิม นะฮะ ยุทธศาสตร์แบบเดิม เราก็คงจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดขึ้นมาอย่างนี้กราฟไม่ตกแต่มันไปน้อย นึกออกไหมครับ ขณะที่ปัญหาเป็นไงครับ มันเพิ่มมากขึ้นมันเพิ่มมากขึ้นเพราะช่องว่างตรงนี้มัน มันเติมไม่ถึงอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ถ้ามองด้านบวกแต่ถ้ามองด้านลบคือพอถ้าอาจารย์เกษียณไปย้ายโรงเรียนไปอะไรไปมันก็จะแผ่วลง และบางทีอาจจะเกิดขึ้นมาใหม่ก็ได้หลังจากนั้นไปสิบปีอาจจะสนใจขึ้นมาใหม่ นี่ก็เป็นแนวโน้มที่เป็นไปได้เหมือนกัน ความสามารถในการ เรียนการสอนเพื่อพัฒนา ความรู้ในการ เป็นศูนย์การเรียนรู้นี่คือสิ่งที่เราไม่ปรารถนาให้เกิดขึ้น ตกลงไปกว่าเดิม อันนี้ก็โอเคดีอยู่ แต่ดีไม่พอ ตรงนี้สิเป็นกราฟที่เราปรารถนาที่สุด อันนี้ ยกระดับขึ้นได้เรื่อยและ วันหนึ่งก็มาทันกับปัญหาได้หรือใกล้กับปัญหาที่สุด อันนี้คือความสามารถที่เราปรารถนาจริงไหมครับ จริงไหม นี่คือเส้นกราฟที่เราปรารถนา อยากไปให้ถึง ยกระดับความสามารถ นะฮะ ทีนี้เวลาเรามาคุยปั๊บเมื่อกี้เวลาฟังปั๊บเราก็จะฟังได้เห็นเลยว่าแนวโน้มที่เราเป็นห่วงที่มันท้าทาย มันจะมีสองประเภทใหญ่ๆหนึ่งแนวโน้มที่มาจากภายนอก อันนี้เราทำด้วยตัวเราเองเนี่ยยากมากเราฝืนไม่ขึ้นไม่ไหว แนวโน้มนี้เราพวกเดียว นะครับเราศูนย์การเรียนรู้ของเรียนไม่มีทางเอาชนะมันได้มันใหญ่เกินไป ต้องผนึกกำลังกันทั้งสังคมและทั้งโลกด้วยมันจึงจะสู้ได้ นะจริงไหมครับ แต่มีแนวแนวโน้มหนึ่งซึ่งมันอยู่ในเราจัดการได้เป็นตัวของเราเองคือความสามารถภายในองค์กรของเราบุคลากรของเรากระบวนการเรียนการสอนของเราวิธีคิดของเราอันนี้เราปรับปรุงได้มันอยู่ที่ตัวเราเองนะฮะ ทีนี้ สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่า ขณะเดียวกันเนี่ยเราทำแต่ภายในภายในเราทำเต็มที่แล้วแต่กระแส กระแสน้ำที่มันทวนมันแรงกระแสลมที่มันทวนเราก็แรง แล้วมีอะไรมั้งไหมที่เป็นสัญญาณ ที่จะมาบอกว่า ต่อไปกระแสของโลกก็กำลังจะเปลี่ยนเหมือนกัน ผมก็อยากบอกให้อาจารย์ได้สบายใจว่า ขณะนี้นะครับกระบวนการ บริหารจัดการสมัยใหม่ที่อย่างกลุ่มที่ผมไปเรียนรู้จากเขาอย่างปีเตอร์เซงเง่เนี่ยปีเตอร์เซงเง่นี่เขาก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที อย่างที่บอกแล้วนะครับ ปีเตอร์เนี่ยเขาก็ไปเผยแพร่ความรู้สร้างเครือข่ายไว้ไม่น้อยเป็นธุรกิจ ที่ทำงานเพื่อสังคมและธุรกิจที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมกระแสนี้ก็กำลังมาแรงขึ้นเรื่อยๆ อาจจะเป็นพูดง่ายๆขณะนี้มันมีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในโลก ของธุรกิจแบบนี้แต่ผมเชื่อมั่นว่าอีกสิบปีข้างหน้า มันจะไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันอาจจะเป็น สี่สิบ หรือ ห้าสิบ หรือไปเร็วกว่านี้ก็ได้เพราะดูจากตัวอย่างของ ธุรกิจหลายแห่งปรับตัวมากขึ้นใช้พลังงานฉลาดขึ้น รู้จักอะไรครับใช้สินค้าใช้วัสดุทั้งหลายที่มีการอะไรครับมีการรีไซเคิลมากขึ้นกระแสนี้กำลังมาแรงนะฮะแล้วอย่าลืมว่าเนี่ยโลกอนาคตเนี่ยนะครับกฎระเบียบการค้าระหว่างประเทศที่จะออกมาจาก ยู เอ็น ยู เอ็น ต่างๆก็ดีเรื่องอ่าดาร์บอนคาร์บอนไดเอก็ดีสินค้าสิ่งเหล่านี้กำลังจะมาแรงขึ้นเรื่อยๆจะจะมาบีบทำให้กระบวนการผลิตในโลกนี้ต้องปรับตัวทำให้เป็นกระบวนการผลิตที่ยั่งยืนแล้วไอ้กระแสนี้มาแรงแน่ นะครับตัวจะแรงขนาดไหนในอีกสิบปีหรือยี่สิบปีผมยังทายไม่ได้แต่ผมดูแนวโน้มแล้วอันนี้มาแรง กระแสของการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนและตัวที่จะเป็นตัว work ที่สำคัญที่สุดคือตัวโรงงานต่างๆตัวธุรกิจต่างๆกำลังจะเดินไปตามเส้นทางนั้น นะครับในเมืองไทยก็มีการพูดถึงกลุ่ม ซี เอส อาร์ ซี เอส อาร์ คือ Corporate Social Responsibility ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นแค่ ภาษาอังกฤษว่า buzzword อ่ะพูดพูดแต่ปากอะเยอะแต่การกระทำจริงๆยังมีน้อยแต่ว่ากระแสมันก็จะเริ่มมาขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่อายุน้อยๆที่ผมสังเกตเห็นนักธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยมีการตระหนักมากขึ้น นะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมอันนี้ยังเป็นกระแสอยู่ แต่พวกที่ยังที่น่าห่วงมากที่ผมดูแล้ว ก็คือพวกธุรกิจการท่องเที่ยว พวกนี้ก็ยังเอาเปรียบสังคมเอาเปรียบสิ่งแวดล้อมอยู่มากนะครับไม่ใส่ใจในการดูแลการพัฒนาธุรกิจการท่องเที่ยวที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอันนี้ยังเป็น ยังเป็นกระแสที่ผมหนักใจบอกตรงนะครับดูตามเกาะต่างๆตาม สถานที่ท่องเที่ยวแถวชายป่งชายป่าทั้งหลายยังมีการรุกที่รุกเอาเปรียบธรรมชาติเอาเปรียบสังคมอยู่ แต่แนวโน้มผมยืนยันว่าแนวโน้ม ของพวกธุรกิจที่จะใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมใส่ใจเรื่องสังคมใส่ใจเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นจะเป็นกระแส กระแสที่แรงขึ้นเรื่อยๆส่วนจะกลายเป็นกระแสหลักเมื่อไหร่ ผมยังอธิอังยังทายไม่ได้ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของความไม่พอใจต่อระบบ ธุรกิจการเงินการธนาคารในโลกขณะนี้นะครับไม่เคยมีมาก่อนที่นัก การธนาคารจะถูกโจมตีนะครับจะถูก วิพากษ์วิจารณ์อย่างแรงในยุโรปตะวันออกเอ้ยในยุโรปและในอเมริกากระแสนี้ก็กำลังมาแรงขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่ากระแสที่กำลังจะ ท้าทายระบบทุนนิยม ที่เห็นแก่ได้เห็นแก่เงินเนี่ยกำลังจะแรงขึ้นเรื่อยๆในประเทศต่างๆแต่คงใช้เวลาอีกเป็นสิบปีแต่ไม่แน่ถ้าเศรษฐกิจมันเกิด ล้มคลืนลงมาอันเกิดขึ้นจากหนี้สาธารณะในสหรัฐอเมริกาก็ดีในยุโรปตะวันตกก็ดี วิธีคิดอาจจะเปลี่ยนก็ได้ แต่พวกที่จะเปลี่ยนช้าผมเป็นห่วงก็คือจีนและอินเดียเพราะจีนและอินเดียเป็นประเทศเพิ่งเกิดใหม่ นะครับแล้วก็ความสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมยังมีน้อยกว่าในยุโรป แล้วอย่าลืมนะครับว่าคนที่เป็นประเทศเพิ่งเกิดใหม่เพิ่งมีรายได้ใหม่เนี่ยไอ้ความกระหายทางวัตถุมันสูงมาก ความกระหายทางวัตถุมูลค่าการใช้ทรัพยากรมันก็จะเปลืองมากอย่างที่เราเห็นว่าประเทศจีนเนี่ยใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองขนาดไหนสร้างปัญหาขนาดไหนอันนี้ก็จะตามเข้ามาแต่อย่างไรก็ตามกระแสภายนอกโลกผมจะบอกให้ว่าขณะนี้มันจะถูกกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เราเนี่ยไม่สามารถไปรับมือได้แต่เราเห็นอ่านกระแสได้ แล้วที่น่าสนใจที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ พรุ่งนี้เราจะคุยกันต่อนะครับก็คือประเทศที่มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างสมดุลเนี่ย นะครับ อย่างพวกสแกนดิเนเวียอย่าง ฟินแลนด์อย่างสวิตเซอร์แลนด์พวกนี้เป็นตัวอย่างที่ดีผมว่าเพราะเขาเน้นอะไรครับเน้นการพัฒนาที่สร้างความสมดุลในด้านต่างๆนะฮะ ทีนี้เราลองมาดูสิครับว่า มีอะไรบ้างล่ะที่เรา เกินกำลังเราทำไม่ได้ แต่มีอะไรบ้างที่เราพอจะทำได้ แล้วเอามาใช้กับกระบวนการเรียนการสอน นะครับเพื่อให้เด็กสามารถรับมือกับโลกอนาคตได้ เพราะผมคิดว่ามันเป็นธรรมดาของโลกอะครับ น้อยคนที่จะสามารถ รับมือได้ก่อนที่เหตุการณ์ร้ายจะมาถึงโดยส่วนใหญ่แล้ว เหตุการณ์มันร้ายเกิดขึ้นก่อนแล้วมาปรับตัวเรียนรู้ทีหลัง พูดได้ง่ายว่า ฟื้นตัวให้เร็วจากอะไรครับ จากวิกฤตทำยังไงเมื่อเกิดวิกฤตแล้วฟื้นตัวให้เร็วว่าให้สร้างภูมิคุ้มกันภายในสร้างความคิดภายในเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะท้ายสุดมันอยู่ที่ใจมนุษย์อยู่ที่ความคิดมนุษย์อยู่ที่การยึดถือคุณค่า นะครับยึดถือความหมาย ของชีวิตแต่ละคนเนี่ยมันจะทำให้คนในบางคนแข็งแกร่งเจอวิกฤตเข้ากลับวิกฤตทำให้ตัวเองแข็งแกร่งนึกออกไหมครับแต่บางคนถ้าจิตใจภายในภูมิคุ้มกันภายในไม่ดีพอเจอวิกฤตเข้าเป็นไงครับ แตกเลยไปเลยไปรับมือไม่ได้